สวัสดีครับสื่อคนด้วยนะครับผมเนนะครับผมในวันนี้ผมจะมาสอนแต่งปืนพก MW สิบเอ็ด นะครับว่าควรจะแต่งยังไงดีก็คลิปนี้มีน้อง request มานะครับก็ request มาแล้วจัดให้เลยนะครับผมโอเคครับเรามาดูส่วนของการแต่งปืนกันเลยดีกว่านะครับไปเลยตัวปืนพก MW สิบเอ็ด นะครับหรือ MW สิบเอ็ด นะครับอย่างแรกผมแนะนำให้ติดลำกล้องปืนจุดสี่ห้า Suppressor Light นะครับเพื่อที่ทำให้การยิงของเราเนี่ยเก็บเสียงต้องบอกว่ามันเป็นปืนพกนะครับเราจะถ้าสมมติเอาไปบุกเนี่ยมันจะค่อนข้างเสียเปรียบเป็นหลักอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นการที่มีเก็บเสียงมาเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงด้วยนั่นเองเพราะเราจะเน้นการซูมยิงเป็นหลักนะครับผมข้อเสียคือระยะเวลาเล็งจะช้าลงไปนะครับไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซึ่งในส่วนนี้ให้ไปติดเลเซอร์นะครับเป็นเลเซอร์ tactical นะครับเพื่อที่จะลดระยะเวลาเล็งยิงแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะครับแต่ข้อเสียคือมันจะเห็นเลเซอร์ช่วยเล็งนะครับแต่ก็ไม่ต้องเป็นกังวลมากครับเพราะว่ายิงการยิงของเราเนี่ยมันเก็บเสียงอยู่แล้วใช่ไหมครับกว่าที่ศัตรูจะเห็นตัวเราหรือเลเซอร์เราตายก่อนแน่นอนนะครับผมก็ต้องหาจังหวะในการใช้ดีๆนะครับหรือจะเดินบุกเลยก็ได้ฮะให้ศัตรูเห็นเลเซอร์ไปเลยเราเดินบุกไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับก็ถัดจากสองอย่างนี้นะครับไปที่ trigger trigger นะครับผมแนะนำเป็นเพิ่มระยะห่างอ่าลดระยะห่างการลั่นหรือทำให้ตัวปืนเนี่ยมันลั่นกระสุนไวขึ้นนั่นเองนะครับแต่ข้อเสียคือความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงเนี่ยมันจะอ่าลดลงนะครับหรือก็คือกระสุนกระจุกตัวเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยเองฮะแค่นิดเดียวนะครับแต่ว่ามันจะทำให้ตัวปืนเราเนี่ยลั่นกระสุนไวขึ้นมากๆเลยนะครับผมถัดจากการติด สาม อย่างนี้นะครับ ต่อไปคือ grip หลังนะครับ ผมแนะนำให้ติด Granulated Grip Tape เพื่อที่จะเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงมาถึง สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ข้อเสียคือความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งจะลดลงไปเพียงแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งมันคุ้มมากๆครับแนะนำให้ติดเลยนะครับ อย่างสุดท้ายนะครับ ผมให้เลือกเลยครับว่าจะติด magazine perk หรือว่ากล้องเล็งนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมผมแนะนำให้ติด perk นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะใช้ปืนพกบุกลุยจริงๆนะครับ ผมแนะนำให้ติด Sleight of Hand นะครับเพื่อที่จะทำให้การ reload ของเราเนี่ยไวขึ้นนั่นเอง เพื่อที่เราจะได้คล่องตัวในการบุกเข้าสนามรบต่อนั่นเองนะครับผม ก็อันนี้คือรูปแบบการแต่งปืนพก MW สิบเอ็ด นะครับผม ซึ่งผมจะใช้ในการรูปแบบบุกให้ดูนะครับ จะพยายามบุกให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นประมาณไหนบ้างนะครับผม โอเคฮะไปดูในส่วนของ gameplay กันเลย ไปเลย โอเคครับจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเข้ามากลางเกมอีกแล้ว เข้ามากลางเกมแบบเสียเปรียบด้วย ไม่เป็นไรนะครับ โอเค เราลุยกันได้นะครับ เดี๋ยวนะผมขอ นี่ไม่มั่นใจว่าศัตรูอยู่ตรงไหนเลย เดี๋ยวผมขอปาเทอร์ไมต์ไปดักก่อนนะครับ อืม อุ้ย ฆ่ากันอย่างเถื่อนเลย อุ้ย โอเคครับ ไม่เป็นไร เหมือนเห็นศัตรูอยู่แถวนี้ฮะ โอเคครับ ยังได้อยู่นะครับ ยังได้อยู่นะ อุ้ย อืม ศัตรูเปิด ยู เอ วี แล้วด้วยฮะ โอเคครับ เดี๋ยวนะครับ ขึ้นฝั่งนี้นะ เสียงแบบเดินใกล้ๆเลยฮะ คือเสียงศัตรูเดินใกล้มาก อุ้ย อุ้ย ไกลไปฮะ เราไม่สามารถ เราไม่สามารถยิงได้จริงๆ คือปืนพกมันค่อนข้างอ่ะไม่เน้นยิงไกลอยู่แล้วนะครับ อุ้ย คือไว้เจอแบบสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วก็ค่อยหยิบมาใช้นะครับผม โอเคครับ โอเคได้อยู่นะครับ โอ้ชิต โอเค หลอกล่อศัตรูไป โอ้โห หลอกล่อเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรครับ โอเค เรามี ยู เอ วี ของเราแล้วฮะ เปิด อาร์ ซี ไปด้วย เอา อาร์ ซี ไปไหนแล้วเพื่อน เออ ถูกทางหน่อย <laughs> ตะกี้จะไปด้านหลังเฉยเลยฮะ ตุยเรียบร้อยนะครับ อ๋อ เพื่อนเราโอเคครับ อืมอืม อุ้ย อุ้ย โอเคครับ คิดว่าจะตายซะแล้วตะกี้ ไม่เป็นไรนะครับ เปิด อาร์ ซี ไป ต้องได้ skill แล้ววะ เออ ได้แน่นอนนะครับ โอเค reload ก่อนนะครับ นี่ครับ คือถ้าเอา reload ไวมาอย่างที่เห็นว่ามันจะทำให้เราสามารถกลับไปยิงได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับ นี่นะ โอเคครับ ได้ sentry gun ไปที่เรียบร้อยนะครับ โอ้โห ตะกี้ได้ยินเสียงไหมครับ fuck อ๋อศัตรูใช้ R กิโลโบนะครับ อุ้ย นี่ฮะ โอเค เอาเว้ย เอาเว้ย คือผมบอก ต้องบอกว่าตะกี้ที่ยิงชนะเพราะผมอยู่ที่สูงนะครับ และเห็นเขาเต็มตัวแต่เขาเห็นผมแค่ส่วนหัวเองนะครับ มันก็เลยจะแบบ ศัตรูจะยิงยากนะครับผม โอเค อันนี้ผมเข้าใจนะครับ โอเค เปิด ยู เอ วี ไปฮะ อุ้ย ศัตรูเปลี่ยนไปจุดนู้นแล้ว โอเคครับ อาร์ ซี สู้ๆ อาร์ ซี อาร์ ซี หน่อยเว้ย อู้ ตาย <laughs> ไม่เป็นไรครับ โอกาสยังมีอีกมหาศาล นี่นะครับ ผมปาเทอร์ไมต์ไปก่อน โอเค อุ้ย เออในระยะใกล้ก็รัวไปเลยนะครับ ไม่ต้องซูม เนี่ยครับ มันจะสร้าง อ่า คือถ้าซูมในจังหวะตะกี้มันอาจจะทำให้เราพลาดคิวได้นะครับผม ปาควันไปครับ โอเคครับ ตาเอ โอ้ยกระสุนหมด ไม่โนตาเอโนตาเอชั่วคราว โอเคครับผมอุ้ยได้คิวสุดท้ายด้วยฮะ สุดยอด ก็คงจบไปแล้วนะครับสำหรับการเล่นปืน เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่ง นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าคือการที่เรา reload ไวไปมันจะสร้างจังหวะให้เราสามารถกลับสู่สมรภูมิได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็การใส่ Lightweight Trigger นะครับก็ทำให้การลั่นกระสุนปืนเราเนี่ยไวขึ้นนั่นเองนะครับ จะทำให้การปลิดชีวิตศัตรูในระยะใกล้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นไปด้วยความว่องไวมากๆเลยนะครับผม ก็ขอให้ทุกคนมีความสนุกกับการเล่นปืน เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่ง นะครับผมเจอใหม่คลิปหน้านะครับ แต่ว่าก่อนจะจากกันไปนะครับฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้ว เจอใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายนะครับ บุย